มีชายหญิงคู่หนึ่งรักกันมาก คบกันมา3 ปี ทั้งสองตกลงจะแต่งงานกัน เมื่อกำหนดวันเรียบร้อย ฝ่ายชายเองก็รอคอยวันที่จะได้แต่งงาน ต่อมาไม่นาน ฝ่ายชายรู้ข่าวว่า คู่รักของตนแต่งงานกับคนอื่นอย่างกระทันหัน โดยฝ่ายหญิงเองก็เต็มใจ ไม่ได้ถูกบังคับแต่อย่างใด เมื่อได้ทราบข่าว เขาทั้งงงและเสียใจมาก ร้องไห้ไม่เป็นอันกินอันนอน ไม่นานก็ป่วยหนักเพราะตรอมใจ เวลาผ่านไปฝ่ายชายป่วยหนักขึ้นเรื่อยๆ ไปหาหมอเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้น ขณะที่นอนซมอยู่ที่บ้านนั้น ก็มีหลวงตาแก่ๆผ่านมา เมื่อมาถึงหลวงตาหยุดอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วมองเข้าไปในบ้านก่อนที่จะเคาะประตู เด็กรับใช้ออกมาเปิดประตูพบว่าเป็นพระจึงบอกว่าไม่ทำบุญนิมนต์ไปข้างหน้า หลวงตายิ้มอย่างมีเมตตาแล้วพูดว่า อาตมาไม่ได้มาบิณฑบาต ในบ้านมีคนป่วยใช่ไหม อาตมาพอมีความรู้ด้านการแพทย์นิดหน่อย ไม่รู้จะพอช่วยได้หรือเปล่า เด็กรับใช้ฟังก็อึ้งเล็กน้อย แล้วก็บอกว่า ตัดสินใจเองไม่ได้ต้องขอไปถามเจ้านายก่อน เด็กรับใช้เดินเข้าไปในบ้านถามเจ้านาย เจ้านายก็ตอบอย่างตัดรำคาญว่า อยากเข้ามาก็เข้ามา เมื่อหลวงตาเข้าไปพบที่ห้องนอน ก็พบว่าชายคนดังกล่าวนอนอย่างหมดอาลัยตายอยากอยู่บนเตียง สีหน้าซีดเซียว ร่างกายซูบผอม ประหนึ่งครึ่งคนครึ่งศพ เด็กรับใช้นำน้ำมาถวายหลวงตา พร้อมจัดเก้าอี้ถวาย นั่งข้างๆเตียงของชายคนนั้น หลวงตายิ้มแล้วพูดว่า อาการหนักเลยนะ ชายคนนั้นนิ่งเงียบ ไม่สนใจในสิ่งที่หลวงตาพูด หลวงตาตรวจอาการพอเป็นพิธี แล้วจึงกล่าวว่า โทรมมากเลยนะ ชายคนนั้นไม่สนใจ หลวงตาบอกว่า ไม่เชื่อ ก็ลองมองที่กระจกสิ ชายคนนั้นก็ไม่สนใจอีกเช่นเคย แต่ขณะที่หางตาชายไปที่กระจกแต่งตัวในห้องนอน เขามองเห็นภาพของคนรักอยู่ในนั้น ไม่นานภาพของคนรักก็ค่อยๆจางหายไป กลายเป็นภาพทิวทัศน์ชายทะเล ที่ชายทะเลแห่งนั้นเงียบสงบ ไม่มีคนผ่านไปมา ขณะที่ชายคนที่ป่วยนั้นมองภาพในกระจกด้วยความสนใจ เขาพบว่ามีศพหญิงสาวนอนเปลือยกายอยู่ที่ชายหาด เวลาผ่านไปสักครู่ มีชายคนหนึ่งเดินผ่านมา เขามองเห็นศพหญิงคนนั้นด้วยความรังเกียจ แล้วเดินผ่านไปอย่างรวดเร็ว ต่อมาพักใหญ่ มีชายอีกคนหนึ่งเดินผ่านมา เขามองเห็นศพนั้น เขาสงสารจึงถอดเสื้อนอกออกมาคลุมร่างของหญิงคนนั้น แล้วเดินจากไป พักใหญ่ๆอีกเช่นกัน มีชายอีกคนเดินผ่านมา เขาพบคนนอนมีผ้าคลุมอยู่ จึงเปิดออกดู เมื่อพบว่าเป็นศพ ด้วยใจที่สงสาร จึงจะฝังให้เรียบร้อย แต่ไม่มีเครื่องมือจะขุด เขาจึงตัดสินใจใช้มือทั้งสองข้าง ค่อยๆกอบทรายขึ้นมา เขาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเย็น พอได้หลุมใหญ่พอสมควร จึงได้ฝังศพผู้หญิงคนนั้นเรียบร้อยแล้วก็จากไป จากนั้นภาพในกระจกก็เปลี่ยนเป็นภาพของศพหญิงคนนั้น แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นภาพของหญิงคนรัก เขาเห็นก็ตกใจ พอสักพักก็ปรากฏเป็นภาพชายคนที่สอง แล้วก็ค่อยๆจางหายไป เหลือแต่เงาของตัวเองในกระจก ทันใดนั้นหลวงตาพูดว่า ทีนี้เข้าใจหรือยัง ศพนั้นคือคู่รักของโยม ชายคนที่ช่วยฝังศพเธอ ผูกวาสนากับเธอหนึ่งชาติ ชาตินี้เธอเลยแต่งงานกับเขา ส่วนโยมช่วยคลุมศพเธอ จึงผูกวาสนา3 ปี ตอนนี้ครบ3 ปี วาสนาสิ้นแล้วก็ต้องจากกัน เมื่อชายคนนั้นฟังจบก็กระอักเลือดออกมา เด็กรับใช้ตกใจมาก หลวงตายิ้มแล้วบอกว่า โยมรอดแล้ว เมื่อกี้โยมกระอักเลือด เอาเลือดเสียออกมาแล้ว ต่อมาไม่นานชายคนนั้นก็ได้ออกบวชติดตามหลวงตาองค์นั้นในที่สุด คนเราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ความสัมพันธ์พ่อแม่ พี่น้อง ญาติ เพื่อน ศัตรูคนรัก ไม่ใช่ของเลื่อนลอย เมื่อมีวาสนาถึงเวลาก็มาเจอกัน เมื่อสิ้นวาสนาก็ต้องจากกันไป แต่ในขณะที่ยังไม่จากกันนี้ ก็ขอให้เรียนรู้และเข้าใจกัน เข้าใจในสิ่งที่อีกคนเป็น หากอยู่ร่วมกันแล้ว ไม่อาจยอมรับในสิ่งที่อีกคนเป็น ก็แค่เลือกที่จะถอยออกมาจากความสัมพันธ์ เพื่อถนอมความรู้สึกของกันและกัน เพราะไม่มีใครรู้ว่าเราจะต้องจากกันเมื่อไหร่